วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิสาทองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกและอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสจำนวน 1,275 ชุดเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ประชาชนพร้อมรับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์น้ำท่วมที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอสุไหงโกลก จากนั้นองคมนตรีได้เชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้นายไพโรจน์จริตงามรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสและนายอำเภอสุไหงโกลกและอำเภอแว้งเพื่อนำไปมอบให้ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนทั้งสองอำเภอพร้อมกับได้เชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกล่าวผ่านไปยังประชาชนที่ประสบอุทกภัยให้ได้ทราบถึงความเมตตาห่วงใยผู้ประสบภัยทุกคน ต่อมาองคมนตรีได้เดินทางไปยังโรงเรียนบ้านมูโนะเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำท่วมขังโดยเน้นย้ำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรีบระบายน้ำท่วมขังออกจากบริเวณโรงเรียนเพื่อให้สามารถเปิดการเรียนการสอนได้ในวันที่ 4 มกราคม 2565 ก่อนเดินทางกลับ องคมนตรีได้นั่งเรือตรวจดูสภาพน้ำท่วมตามจุดต่างๆภายในโรงเรียนซึ่งพบว่ามีน้ำท่วมสูงโดยเฉลี่ย 150-200 เซนติเมตรแต่ระดับน้ำเริ่มลดลงแล้วทั้งนี้หน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองพลทหารราบที่ 15 กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 151 ได้จัดรถครัวสนามเคลื่อนที่ปรุงอาหารบริเวณทางเข้าโรงเรียนบ้านมูโนะเพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน